ลั่นอยู่มา 9 ปียังไม่ดับ เบียร์ เดอะวอยซ์ฟาดซัดคนแซะเป็นใครมาพร่ำสอนดาราลั่นอยู่มา 9 ปียังไม่ดับด้านชาวเน็ตซัดคืนแรงไม่แพ้กัน เรียกว่าไม่จบง่ายจริงๆสำหรับกรณีดราม่าของนักร้องสาวแซ่บเบียร์ เดอะวอยซ์ที่หลังจากเจ้าตัวออกมาโพสต์คลิปชี้แจง และทางเพจคู่กรณีได้ออกมาขอโทษไปนั้นแต่ก็ถูกปล่อยคลิปเสียงที่เจ้าตัวยอมรับว่าไปดูหนังกับแฟนของคู่กรณีจริง ทั้งๆที่อีกฝ่ายขอให้เว้นระยะห่างกันแล้ว ขณะที่ในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเบียร์ก็เจอถล่มอย่างหนัก หลังเจ้าตัวได้ฟาดคืนชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แซะในคลิปที่เธอออกมาชี้แจงอีกด้าน โดยสาวเบียร์ได้คอมเมนต์ซัดกลับว่า คืองงมากเป็นใครมาพร่ำสอนคนอื่น IG ยังปิด private เลย มีหน้ามาสอนศิลปินดาราเป็นซูเปอร์สตาร์มาก่อนเหรือนางงงฉันอยู่มา 9 ปีแล้วดับไหม และไม่มีปัญญามายืนตรงนี้ด้วยซ้ำเป็น FC หรือเปล่าก็ไม่ใช่แล้วเดือดร้อนอะไรงงมากว่าคนอื่นปากดีดูตัวเองหรือยัง แต่หลังจากถูกปล่อยคลิปเสียงแฉงชไรก็มีชาวเน็ตเข้ามาตอบโต้คอมเมนต์รัวๆในอินสตาแกรมของสาวเบียร์ซึ่งแต่ละรายก็ดูเดือดไม่แพ้กันอาทิ 9 ปีที่มึงอยู่มามีคนจำเพลงมึงได้กี่คนมีผลงานอะไรบ้างหรอ มึงดังจริงแต่มึงดังเรื่องดีๆมั่งปากก็ไม่มีหรือมันเป็นวิธีทำให้ดังของมึงอยู่มาตั้ง 9 ปีเพลงดังคือเพลงอะไร ในกล้องคะเอาออกมาเลยค่ะจะได้อยู่ในวงการได้นานกว่า 9 ปีที่มีมา เมื่อไหร่จะดับ ฟังคลิปเสียงแล้ว ก็ได้แต่สงสัยว่ากล้าออกมาอัดคลิปด้วย energy นี่ได้ไงเป็นเราคงจะรู้สึกละอายแก่ใจมากๆ แล้วทำตัวยังไงให้มีแต่ข่าวแบบนี้หาสาวววแล้วออกมาเรียกร้องนู่นนี้ว่าคนอื่นไม่ให้เกียรติสภาพพบ และอื่นๆ อย่างไรก็ดีเบียร์ เดอะวอยซ์ยังไม่ได้เคลื่อนไหว หรือชี้แจงเพิ่มเติมแต่อย่างใดมีเพียงแค่การรีสตอรี่จากแฟนคลับที่ไปร่วมชมการแสดงคอนเสิร์ตในเทศกาลปีใหม่ของเธอเท่านั้น